ครับผมเรียนให้ทราบเลยว่าผมเป็นนายอำเภอบ้านฉาง นะฮะผมคิดอะไรไม่ออกผมบอก มนุษย์กบตะข่ายตั้งอยู่ที่นั่นเป็นนายอำเภอพนัสนิคมน้ำท่วมเลยเยอะแยะเลยคิดอะไรไม่ออก บอกกองพันทหารช่างฉะเชิงเทรา คืนเดียว เนรมิตสะพาน เบลลิงที่ทางขาด เราก็ได้ทหาร ครับยิ่งไปอยู่ยโสธรนี่กำลังหลักผมที่ไปร่วมกับชาวบ้านพัฒนากรมทหารราบที่16นะฮะอยู่ที่น่าน ก็ได้จังหวัดทหารบกน่านและคนที่ช่วยผมอย่างมากคือท่าน พลตรีวิจักรซึ่งตอนนี้กำลังฟาดฟันกับตำรวจที่นั่น นะนั่นแหละคิดอะไรไม่ออกบอกท่าน นี่ก็เหมือนกันผมดีใจนะฮะที่ได้ท่าน ผู้แทนนะฮะท่าน ประเทืองท่านปิยชาติได้เข้ามาช่วยก็คงเป็นกำลังหลักทำให้ฝันเราเป็นจริง สภาลุ่มน้ำคลองหลวงเดินไปข้างหน้า และเราก็ได้พี่บรรจงคุณสมรักคุณตุ้มอีกหลายหน่วยงานและโดยเฉพาะทางชลประทานสิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดนะ บัญชีท่านเสกสรรนะท่านก็อยู่ชลบุรีแต่ที่จริงต้องระดับบนเลยไปผลักดันข้างบน นะโดยสิ่งที่ผมจะพูดว่าท่านเสกสรรท่านณัฐวุฒิ นะฮะ ท่านธนิตได้มาชี้แจงแล้วทุกอย่างทำความเข้าใจแต่สิ่งที่ท่านเสนอมันเหนือกว่า ต้องระดับบนเราช่วยกัน นะครับเราช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณมากมีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีเชิญอาจารย์บรรจงเลยครับท่านปิด ท่านเป็นประธานแต่แรกครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานตัวจริงครับนะครับถ้าผมคิดว่าเรื่องต่างๆเราคุยกันมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็คง ที่มีปัญหาอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับขอให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนกันยา นะครับหรือไม่ก็ช้าที่สุดคือกลางกันยานะครับฮะแล้วก็สุดท้ายเราคงจะต้องทำแผนแม่บทในการที่จะ ร่วมกัน ป้องกันน้ำท่วมนะโดยที่จะต้องใช้สถานที่ของอมตะและก็วสารต่างๆมาร่วมกันทำแผนแม่บทที่นี่นะครับครับก็ สุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันให้ความคิดและก็แสดงความคิดเห็นนะครับ ครับก็ขออนุญาตปิดประชุมนะครับขอบคุณครับ